สงสัยไหม ทำไมพี่เขาดูมีความสุขจัง
ก็ลองหันไปดูสิข้าวมันดูมีความสุขเนาะ ได้ยินไหม นี่แหละข้าวพี่ถึงได้ดูมีความสุข ไม่มีโรคและงามขนาดนี้
เพราะแปลงข้าวที่มีความสุข เกิดจากความใส่ใจและการดูแลที่ดีในทุกๆวัน ก่อนหน้านี้พี่เขาเจอมาหนัก โรคเล่นงานจนแทบหมดกำลังใจ ทั้งโรคใบจุด ใบขีด กาบใบแห้ง และโรคเมล็ดด่าง ระบาดจนใบข้าวเสียหาย สังเคราะห์แสงไม่ได้ ต้นไม่โต รวงไม่เต็ม เมล็ดลีบ ผลสุดท้ายได้แค่ 40 ถึง 50 ถังต่อไร่ ไม่ได้กำไรเท่าที่ควร คืนความสุขให้นาข้าว คืนความสุขให้เกษตรกร ด้วยอาร์เทมิส ยาเชื้อราประสิทธิภาพสูงที่เกษตรกรไว้ใจ ชัวร์จริง คุมได้ครบ ทั้งโรคใบจุด โรคใบขีด โรคกาบใบแห้ง และโรคเมล็ดด่าง ผสานสองพลังสูตรเข้มข้น ไดฟีโนโคนาโซล บวกอะซอกซิสโตรบิน แรงเต็ม max ออกฤทธิ์เร็ว แทรกซึมลึก ปกป้องได้ทั้งต้น คุมโรคได้นาน ใช้ง่ายแค่ 50 ซีซีต่อไร่ 1 ขวดพ่นได้ถึง 20 ไร่ คุ้มสุดๆ พ่นในช่วงข้าวแตกกอ จนถึงข้าวออกรวง ใช้ได้ทั้งโดรนพ่นและคนฉีด จะช่วยให้ข้าวใบเขียว ต้นแข็งแรง รวงเต็ม เมล็ดใส ไร้โรคร้าย ผลผลิตเต็มไร่ กำไรชัวร์ๆ ทำได้จริงไม่ใช่แค่โฆษณา ป้องกันล่วงหน้า โรคไม่กล้าเข้าใกล้ มั่นใจทุกไร่ได้ผลผลิตเต็มนาแน่นอน ยิ่งใช้ยิ่งชัวร์อาร์เทมิส จาก ไอซีพีลัดดา